ถ้าได้รับความรู้จากคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆในคราวต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้มีความสุขในการถักผ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาตอนที่เสื้อคลุมดอกคุณนายตื่นสาย EP ที่ 4 นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว เราได้ค้างงานไว้ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือหัวไหล่นับลงมา 1 2 3 4 ถึงช่องที่ 4 ในหลักสุดท้ายเราจะถักแค่ F ลงไปนะ ปกติเป็น V ใช่ไหม แต่เราจะถักแค่ F ในคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มถักคอหน้า slope ลงไปเป็นคอ V ค่ะ เราได้ F ได้หลักสุดท้ายแล้วใช่ไหม เราก็ถักโซ่ 5 1 2 3 4 5 หมุนงาน เราจะถักในด้านผิดก็คือถักปกติค่ะ F ลงใน V ทุกหลัก F ลงไป โซ่ 5 ถักเหมือนเดิมนะ F ลงในทุกๆ V ขั้นด้วยโซ่ 5 ไปจนถึงจุดขึ้นดอก ตอนขึ้นดอกเนี่ย เราก็จะเริ่มสไลด์ลงนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนขึ้นดอกค่ะ เราถักจนมาถึงจุดที่เราจะติดดอก เราก็ดูนะคะ อันนี้สไลด์ขึ้นแล้วใช่ไหม ทีนี้มันก็จะเริ่มติดดอกตรงช่วงนี้ค่ะ เริ่มสไลด์ลง ตรงนี้ก็จะห้อยเหมือนแถวนี้เลยนะคะ ก๊อปปี้แถวนี้ได้เลย เราจะผ่านดอกนี้ไปก่อน ด้วยโซ่ 5 1 2 3 4 5 แล้วก็พอ2คอ ลงในระหว่างกีบของดอกที่แล้ว นี่ ปลด2ปลด2ปลด2เริ่มติดดอกด้วยโซ่3พันเข็ม2ครั้ง เอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้ ติดเกสรเลยค่ะ ติดด้านถูกเลยนะ ถักกีบนี้ให้เสร็จ พอ2คอ2หลักรวบ โซ่4 4ดึงผ่าน ลงห่วงเดิม แล้วก็กีบที่2ให้จบค่ะ โซ่4พอ2คอ2ครั้งรวบ แล้วก็จบด้วยโซ่4สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้าไปกดดูใน EP ที่1ได้เลย ของเสื้อคลุมดอกคุณนายตื่นสายค่ะ อันนี้เราจะไม่เน้นการติดดอกเลยเนาะ มาถึงขั้นนี้เราคงเป็นกันแล้วนะคะ กีบที่2เสร็จก็พอ2คอเลย แล้วเอาไปเกี่ยวกับตรงโซ่7นะคะ นับ 1 2 3 4 ปักลงไปกึ่งกลางของโซ่7ก็คือโซ่4ปลด2ปลด2ปลด2แล้วก็ปล่อยมาถักดอกนี้ให้เสร็จค่ะ กีบที่3เลย ในคลิปนี้เราจะเน้นแต่ช่วงตรงสไลด์คอนะคะ จะไปไวนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ถักตั้งหลายวันแล้วเนาะ กีบที่4 1 2 3 4พอ2คอ2ครั้งรวบพร้อมกัน จะถักให้ดูดอกนี้ดอกเดียวนะ โซ่3พอ2คอเลยแล้วก็เอาไปเชื่อมกับ ระหว่างกีบของแถวที่แล้วของดอกถัดไป 1 2 3ปลดทีละ2-3ครั้งติดดอกถัดไปก็โซ่3แล้วก็เริ่มติดดอกถัดไปด้วยพอ2คอเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูงานละทีนี้ เห็นไหมคะเราเริ่มทำคอสไลด์ลงเห็นไหมตีงานกลับด้วยโซ่5แล้วก็ F ลงใน V ทุกตัว ดอกเราก็ดูตามลายนะคะนี่สไลด์ขึ้นแล้วก็เริ่มสไลด์ลง ดอกต่อไปก็จะลงสับหว่างค่ะอย่างที่บอกนะทางนี้ลงทางนี้ก็จะเริ่มห้อยซึ่งจะตรงกับแถวนี้เลยเราก็ถักไปจนถึงดอกสุดท้าย นะคะเดี๋ยวเราจะวนงานกลับ เราก็ได้ติดครบทั้ง5ดอกพอถึงดอกสุดท้ายก็หมุนงานเลยค่ะ หมุนงานเราก็เริ่มปิดทุกดอกนะคะดอกละ2กีบ ตรงนี้ก็ปัก C เข้าไปแล้วก็จบด้วยโซ่4ตอนล็อกงานเนี่ยล็อกตรงกีบแทงเข้าไป ตรงโซ่ตรงนี้ค่ะตวัดเข็มดึงไหมลอดผ่าน ดอกสุดท้ายมันก็จะห้อยๆแบบนี้ ขั้นด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เอาไปเกี่ยว กับกีบนี้ แทงผ่าน3เส้น ดึงไหมผ่านค่ะดอกต่อไปก็จะเกี่ยวตรงโซ่7นี่แหละ ทีนี้เราก็ปิดดอกละ2กีบให้ครบทุกดอกเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนขึ้นตรงลายโป่งค่ะ เราได้ถักปิดครบทุกดอกดอกละ2กีบจนมาถึงดอกแรกตรงนี้นะต่อไปเราจะขึ้นลายโป่งและ ด้วยการทำ V สลับกับโซ่2 X นะคะ อันนี้เราก็ขึ้นเลยโซ่2เราก็ปัก V ลงไปในนี้ค่ะในพอ2คอ โซ่1นะคะ V แล้วก็ F ลงที่เดิมแบบนี้สลับมาทำโซ่2แล้วก็ปัก X ลงในโซ่3ของแถวที่แล้ว โซ่2สลับมาทำ V ลงใน F V ก็คือ F โซ่1แล้วก็ F ลงที่เดิมสลับมาทำโซ่2 X ลงในโซ่3 1 2 3นี่ค่ะไม่มีอะไรมากก็ถักปกตินะคะ ให้ถักแบบนี้นะคะยาวไปจนถึง F ตัวนี้ค่ะ เราได้ถัก V สลับกับ X จนมาถึง F ตัวสุดท้ายไม่รวมกับตัวที่เราตีโค้งของแถวที่แล้วนะคะ F ตัวนี้ค่ะ เราจะจบด้วยโซ่2แล้วเราจะไม่ทำ V ลงไปนะ เราจะทำ F ลงไปใน F ตัวสุดท้ายนะคะเหมือนแถวนี้เลย F ลงไปปลด2ปลด2เราจบงานแบบนี้ ลักษณะเดียวกันนะคะกับแถวที่แล้วต่อไปเราจะตีงานกลับด้วยโซ่5โซ่5เสร็จหมุนงานเลยค่ะเราก็จะถัก F ลงใน V ทุกตัวจนไปถึงจุดขึ้นดอก โซ่5 F ลงใน V นี่ค่ะถักยาวไปจนถึงจุดขึ้นดอกเดี๋ยวเราจะให้ดูตรงช่วงคอ slope นะคะ วางงานให้ดูเห็นไหมคะคอเราก็จะเริ่มสไลด์ลงนะเดี๋ยวเราถักแบบนี้ไปจนถึงช่วงสไลด์ดอก ดอกแถวต่อไปมันก็จะลงตรงนี้ค่ะซึ่งจะตรงกับแถวนี้ ด้านล่างก็จะห้อยปลายสุดเลยนะทีนี้ให้ถักยาวไปเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนติดดอกค่ะ เราได้ถักแถวนี้ยาวมาจนถึงช่วงที่จะติดดอกเลยนะคะทีนี้มาดูช่วงระวางดอก เห็นไหมคะแถวที่แล้วมันสไลด์ลงแถวนี้จะสไลด์ลงมาตรงกับแถวนี้เลยนะคะซึ่งด้านล่างก็จะห้อยปลายสุดเลย ก่อนอื่น เราจะผ่านดอกนี้ไปก่อนด้วยโซ่5 1 2 3 4 5พันเข็ม2ครั้ง แล้วก็ปักลงระหว่างกีบ ของแถวที่แล้วเลย ปลด2ปลด2ปลด2ติดดอกค่ะด้วยโซ่3พันเข็ม2ครั้งเอานิ้วก้อยเกี่ยวเส้นนี้ไว้เหมือนเดิม ปักลงไปในเกสรด้านถูก วิธีทำก็เหมือนเดิมเลยนะคะ พอ2คอ2ครั้งรวบ รวบพร้อมกัน โซ่4 4ลงไปตรงช่องเดิม ถักกลีบที่2ให้เสร็จ โซ่4พอ2คอ2ครั้งรวบ จบด้วยโซ่4 4ลงไปในช่องเดิม กีบที่2เสร็จพันเข็ม2ครั้งเลย แล้วก็เอาไปปักลงในโซ่7 1 2 3 4ปักลงไปในโซ่4กึ่งกลางของโซ่7นะคะ ปลด2 3ครั้ง ปล่อยแล้วก็มาถักดอกนี้ให้เสร็จค่ะกีบที่3โซ่4ค้างไว้ครั้งที่1ครั้งที่2รวบ จบด้วยโซ่4 4ลงที่เดิม กีบที่4 1 2 3 4พันเข็มครั้งที่1ครั้งที่2รวบ1 2 3แล้วก็พันเข็ม2ครั้ง แล้วก็ไปเชื่อมในดอกนี้ค่ะ นี่ดอกต่อไปก็โซ่3แล้วก็พันเข็ม2ครั้งติดดอกที่3ลงไปนะคะยาวไปจนถึงดอกที่5เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงดอกสุดท้ายค่ะ เราก็ได้ถักติดครบทั้ง5ดอกนะคะ จะสังเกตได้ว่าดอกสุดท้ายล่างสุดเห็นไหมคะระดับที่3ล่างสุดเลยมันก็จะตรงกัน ทางนี้สไลด์ลงล่างสุดเห็นไหมคะเนี่ยมันก็จะตรงกัน นะ ทีนี้เราก็ถักหมุนกลับปิดทุกดอกดอกละ2กีบจนมาถึงช่วงลายโป่งเราก็ถัก F ลงใน เราก็ถัก V ลงใน F สลับกับ X นะคะยาวมาจนถึง F ตัวสุดท้ายตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้คือตรงงานตีกลับ เราจะมาเจอกันอีกครั้งตรง F ตัวนี้ค่ะ เราได้ถักยาวขึ้นมาจนถึงตรงช่วงลดคอแล้วนะคะ F ตัวสุดท้ายเราถักโซ่2แล้วใช่ไหมคะเราจะไม่ถัก V ลงไปนะเราจะถัก F ลงบน F ที่เหลือ1ตัวเนี่ยจบเห็นไหมคะ ตรงริมตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะตรงช่วงที่เริ่มลดคอแถวแรกสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ก็สามเหลี่ยมเล็กๆอันนี้ก็สามเหลี่ยมเล็กๆเห็นไหมคะ1 2 3 4 5โซ่5แล้วก็หมุนงานกลับ แล้วก็เริ่มถัก F ลงใน V ทุกตัว1 2 3 4 5 ขั้นด้วยโซ่5 F ลงใน V นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูงาน คอเราจะเริ่มสลบลงเห็นไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ในแถวที่1เราจะนับแบบนี้นะนับเป็นดอกเลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เราอยู่แถวที่11แล้วนะคะต่อไป ติดดอกแถวที่12มันก็จะเริ่มสไลด์ขึ้นเห็นไหมคะเราต้องดูลายผ้าของเราด้วย แถวต่อไปดอกมันก็จะมาตกอยู่กับตรงนี้นะคะเริ่มสไลด์ขึ้นจากดอกนี้แล้วใช่ไหมคะสไลด์ขึ้นดอกมันก็จะมาตรงกันกับแถวนี้ นะถัก F ลงใน V ทุกหลักเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนติดดอกแถวที่12ค่ะ เราได้ถัก F ลงใน V ทุกช่องจนมาถึง V ตัวสุดท้ายเห็นไหมคะ วางงานให้ดูด้านถูกจะได้เห็นชัดๆค่ะ ดอกแถวที่12เนี่ยมันก็จะตกลงตรงนี้ค่ะ เห็นไหม จะถูกเชื่อมเข้าไปใน V ตัวสุดท้ายงานจะเริ่มสไลด์ขึ้นตรงกับแถวนี้เลยนะคะ เราก็มาติดแถวที่12กันเลย โซ่3พันเข็ม2ครั้งค่ะ งานมันก็มีแค่2แถวอะเนาะจริงๆแล้วมันก็พลิกกลับไปกลับมาแค่นั้นเอง เราก็คอยดูตรงช่วง ที่ว่าสไลด์ขึ้นสไลด์ลงแล้วก็ตรงช่วงคอแค่นั้นเองค่ะ จบกลีบที่2ด้วยโซ่4 4ลงไปในช่องเดิมแล้วก็พันเข็มเลย พันเข็มเสร็จ ก็เชื่อม ลงไปใน V ตัวสุดท้ายเห็นไหมคะ ปล่อยแล้วก็มาถักดอกนี้1 2 3 4กลีบที่4รวบโซ่3พันเข็ม2ครั้ง แล้วก็เอาไป ปักเชื่อมกับดอกนี้ค่ะระหว่างกลีบของแถวที่แล้วนะ ปลด2ปลด2โซ่3แล้วก็เริ่มติดดอกต่อไปเลยนะคะลงตรงนี้ค่ะ นี่ งานเราก็จะเริ่มสไลด์ขึ้นนะคะ ส่วนด้านล่างดอกที่2ที่3ที่4ที่5มันก็จะตรงกับดอกนี้เห็นไหมคะเนี่ยไม่มีอะไรมากแล้วก็วนงานกลับแล้วก็มาทำ V ลงใน F ทุกหลักจนมาถึง F ตัวสุดท้ายก็ปัก F ลงไปนะคะ ให้เรานับนะคะ จากตรงช่องที่ว่าเริ่มลดงานตรงนี้นะคะ ที่ว่าเหลือ 1 2 3 4 แถวข้างบนเนี่ย เห็นไหมคะ ตรงช่องนี้แถวนี้เลยให้เรานับ 1 2 3 แล้วก็ 4 5 6 7 8 เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงแถวที่ 8 คอเราก็จะสไลด์ลงมาประมาณนี้ค่ะ นะ ทางนี้ก็สไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะคะ ให้ดูลายผ้าของเราเป็นหลัก เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงแถวที่ 8 ค่ะ อันที่ได้ของเราก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือชิ้นหน้าด้านขวาของเรานะคะ อันนี้เราได้นำไปรีดเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายแล้วก็เห็นลายชัดเจน ถ้านับจากตรงริมตรงนี้นะคะ นับแต่ตรง V นะ เพราะว่ามันไปกลับเนาะ นับเป็น1ดอกเลย แล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ได้ 16 นะคะ ก็คือ 16 ดอกนั่นเอง ถ้านับจากตรงที่ว่าเว้นไอ้4ตารางตรงนี้นับจากแถวนี้เลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มันก็จะได้ 8 ช่วงลาย คือตรงนี้ก็จะเป็น V คอหน้าของเรานั่นเองค่ะ มันจะ slope เห็นไหม ต่อไปหลังจากที่เราได้ชิ้นหน้าด้านขวาของเราแล้วเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ มาฝั่งนี้นะ เราจะทำ slope ขึ้นแล้วนะทีนี้
และเพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป ขอจบงานไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าเราจะทำการถักชิ้นหน้าด้านซ้ายกันค่ะ วิธีถักก็คล้ายๆกันนะทั้งตัวเลย เพียงแค่ว่าเราถักแบ่งเป็นชิ้นหน้าหลังแค่นั้นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ไม่เข้าใจตรงจุดไหน คอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปนี้หรือเข้าไปที่ทาง Facebook นะคะ กลุ่มรักงาน crochet ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ